ฮะ
นี่
ป๊าดสี่ยศเอาสามเลยติ
อาบน้ำอาบหนองเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอามาให้เจ้าใบไทย
พร้อมจะเดินทางกันไปต่อ
โอ๊ยเตยล่าเจ้าใบไทย
มันนี้ไปวัดใช่เกาะวัดแม่ยาซ้อมติ
วัดแม่ยาโซ
อำเภอหยังตำบลใด
อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว
ป้าสายเกี่ยวใกล้บ้านพี่ตัวบ่นี่
สาแก้วไปแล้วต้องสาแก้ว
บ่ใกล้บ่
บอกัโอ้ย อันนี้มันอยู่ติดจันทบุรีพุ่นแหม
แม่นบ่
บ่ไก่
มันคนละ
แม่น
ดอกบ่ไก่ดอกไปอีต่ออยู่หุ่นแล้วอยู่แถวลงเกียร์
โซน อืม
อาถือนะแต่มัน
มาอยู่มาอยู่ไกลแต่พี่เอ
มันอยู่ติด้
ย
เขตอันนั้นพุ่นแหมจันทน์พุ่นแหม
พี่ เว้าน้ำแน่พี่
เอาสรุปเด็กน้ำกินบ่นี่
เอากระจกพี่เอฟไปใส่แล้วเมื่อกี้นี้ กระจกกู
พี่เว้าน้ำแน่
โชเฟอร์ฉันจับอยู่วงหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้เซรั่มอย่างนี้
ผม
เจ็บคอสารด่วนเจ็บคอ
พี่เอฟเก็บกระจกแล้ววะ
ฮะ
กระโจก
เพราะว่าผมมันเสียตอนไอ้นั่นไหมฉันหนีบที่มือนะมัน
อืม
อืม
ก็เลยแบบ
ไดไลน์กับเกียวเด้อ
อืมผมมันเศร้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หัวใดผมมีบ่ไม่มีหมองใดอยู่บ่
อาบน้ำอาบใจแล้วเรียบร้อย
นี่เดี๋ยวมันเทิงสิบ่มีบ่
พร้อมสิเดินทางซวยเขาแล้วไปซื้อแล้วกินได้หยังกินบ่นึง
สำโรงไม้
ผัดกะเพราติ
กะเพรากับอัน
ผัดกะเพราผีสิงกับหยัง
ไข่เจียวกับไก่ทอด
บอกขากวัวเนี่ยครูไก่ก็ได้
ก็แม่นตัว
กะเพราผีสิงแต่กะเพราอันนั้นใหญ่นั่นแซ่บๆเอากล่องสุดท้ายเบิดแล้วติ
พาดหนาวจะว่าเจ็บมัน นี่
อันใด
กะเพราอะ
เอาก็ซื้อก็ให้มานาได้กินไป
นั่น
ข้าวที่ซื้อให้อยู่ไส
กูรู้
นั่น
อยู่ในเต็นท์เหรอ
คือว่าสิเอาไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้า
ลืมเหรอ
จั่งซี้แหล้วต่อไปสิบ่ซื้อให้กินแล้วอิหยังก็ได้
เออ
บ่มื้อนี้มันอันนี้ไงมื้อนี้
ซื้อหยังไปให้ก็บ่กินบ่หยัง กินแหน่ข้าวนั่นน่ะ กินตั้งแต่อั่นมาหมอกมาม่าแนวมันบ่อุ่นท้อง
มาม่า กินแต่มาม่า
น้องเอฟแม่บอกผิด
เอา
บ่มีอีหลีจั่งกิน
ให้น้องต่อเพิ่มอีกห้าร้อยเป็นหนึ่งพัน
มื้อแลงก็ใหม่ก็ได้ดอก
มือแรง มือแรงก็ได้
เอาให้มือนี้เลย
อืม
ก็นี่ไง ให้ลำดวนห้าร้อยให้หมูห้าร้อย
แกมาไล่ซอยเนี่ย ผู้ไก่
เอาให้ได้ติ
เพิ่มให้น้องต่อเป็นหนึ่งพันนะคะ
เพิ่มอีกพันหนึ่งติ
เพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งห้าร้อยอีก
เอ้ย
แฟนเพิ่มอีกพันหนึ่ง
เก็บมาลัยจะไปฝากติ
มาไล่นี่ เอาไปฝากเซเว่นนี่ลงเซเว่นนี่
เสีย
เออนี่ มันบ่ไกลจากปตทเด้ล่ะ
เสีย เสียแกติ
บ่พอได้นอนดอก
ฮะ ให้แกบ่
แกซอย
ไอ้แกซอย
แต่ว่าฉันว่าฉันสามารถฉันรับได้
เอานี่เด้แนวแกะผู้ใดทันยศติ
แมน
บ่แม่น
เอ้า
ยืมมาได้นี่
เอา
อันนี้ด้วยนี่ของน้องต่อเพิ่มอีกห้าร้อยบาทของคุณแม่แม่อะไรแม่แม่ยุโรปบอก
บัตรทันยศ แม่ฮักยุโร
แม่ฮักยุโรปนะค
ปขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
แม่ฮักยุโรปด้วยนะ
เอา
อันนี้แม่ฮัก
คะ
คือสิ
ยุโรป
โอ้โอ้โอ้
อันพวกนี้เท่าไหร่เอฟ
สองพันบาท
สองพันนะมาคือแกซอย
สองพันบาท เอาแนวแกะเฮาอยู่ไสวะ
ถ้าแกอยู่ในบ่แม่นอยู่ในลังหมดติ
ป้าหนาวเขาจะว่าปวดหูปวดอันนี้ขึ้นมาเลย
ไม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ตั้งบาทกับแกะเลยก็บอกเลยกับที่ใดแกะพร้อมกันที่เดียว
ให้ท่านยศนะแกให้
กินเขาไปพี่ จะมาใส่สัน
แกะอันใหญ่ก่อนบ่เฮา
เออมา
แกะอันใหญ่ก่อนดีกว่า
มาเสียซอกันแกะ
นี่แม่คันนี้เกี่ยวไปแดกแซ่บๆซุมนี้
ในตะกร้าบ่
อันนี้ก็ของแม่
พากันซื้อทอด
มีบ่
เล็กนะค
อันนี้มา
ขอบคุณแม่
ะ
ในตะกร้าบ่มีบ่ตะกี้คือจัง
เล็กด้วยนะครับ
ฮะ
เอาใส่ไว้ในตะกร้าดิ
จากหาเบิ่งเอา
นัวหนูเอาใส่ในตะกร้าดิ
อาบไปนั่น
ฮะ
อาบไป
อาบแล้ว
ปาดพี่เจ้าว่าเขาเก่าเขาปานนั้นติเขาบ่มีครีมทาซื่อ
มานานั่นเบิ่งในตะกร้าให้แหน่
เจ้าบ่มักอาบน้ำเนาะ
ๆปา
มา
ด
ตะกร้าชมพู
พี่น้อง
เอาหยัง
แต่
ต้องไม่ต้องพี่น้องค่ะ
มันมีแนวแกะแม็กอยู่
อย่าเสียครูเอเด้อ
ไม่ต้องพี่น้องค่ะถามนี่ ถามคอยนี่อุ้ยมาหน้าก็ไหลลงตกน้ำนี่
แรงมาก
เออ มันสิไหลลงตกน้ำได้นี่ที่อยากง่ายมองนี่คู่ไก่กับว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เอานี่ละ ขี้คร้านย้ายแหมกินข้าวกินแล้วก็แล้ว
มานะอาบไป
จะว่าได้ขายเหยียดไปแล้ว
อาบแล้ว
เอาเลย
มานะอาบหรือยัง
แต่วันนี้หนาวไม่มากมานะอาบอยู่
ตอบครูแหมตอบครูเอแหม
มานะอาบน้ำนะคะวันนี้
เมื่อวานนี้ก็อาบ
เว้ยนี่มันแกะง่ายวะอันนี้
แม่น
แกะง่ายกว่าของง่ายอีก
แต่ว่าอัน
เอา
บ่แม่นเอาไปใส่อันนั้นไปเลยติใส่ถุงอันอันนั้นน่ะ
เออเสียงว่าบ่มีดอก
ไหนอะ
โอ้ครีมก็จักใส่บ่ใส่ซื้อน้ำหอม อันนี้หอมหอม
บ่เห็นดอกแม่นบ่
บอกนี่ น้ำยาคอนแทคถ้าได้
อันนี้นะน้ำหอมอันนี้คอยท่านได้แกะอยู่
อีนั่นคานตกสะโพกบะบุคานมาให้
ไผ
พี่ไอ้
อาบน้ำน่ะ
อาบน้ำตกสะโพก
จกสะโพก
ป๊าดไปแต่โดนๆพู้นน่ะ
นายจกสะโพกอยู่ แม่แล้ว
ไม่สะโพกเปียกน้ำค่ะกำลังปั่นอยู่ค่ะ สะโพกโต๊ะใส่น้ำค่ะ
นี่จ้ะมาแล้วจ้ะของแท้จ้ะ
มี
รีบสั่งเดินเชิดเจริญเชิดขาย
เจสุมิน
แม่ค่ะมามา
พี่สุมิน
หนอนบ่เจ็บมือบ่
ค่อยๆแกะไป
เจ็บมือ เอ๊ะเจียโยต้องเจ็บแป๊บเดียว
ป้าแกะเร็วเถอะวะ
โอ้ยจะได้กลับบ้านแล้วแล้ว
เพราะเขาเป็นมือ professional
เงียบก็เงียบเร็วแกก็แกเร็ว
อยากมีฟิลกลับบ้านเลยเว้ย
บอกว่าแต่ว่าแต่มีแบบมาปุ๊บนี่เฮงแต่เฮ็ดเฮงเฮงเฮ็ดไว้เดี๋ยวแต่สมมุติว่าให้มานั่งจินตนาการว่า
คิดได้อย่างเดียวคือเลี้ยงกันยาวๆเท่านั้นจบ
เออ
สิมานั่งแบบจินตนาการกูต้องเฮ็ดแบบนี้บ่ว่าแบบนี้บ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ไอ้บอมไอ้แบมก็เก่งแล้วเดะเยี่ยมอะไรมื้อนั้น
อันนั้นอันนั้นเย็บเองแม่นบ่
มื้อนั้นย่างไปพากันเฮ็ดเอง
อันนั้นที่ทำเองใช่ไหม
นางเย็บเองเหรอ
เฮ็ดเก่งเก่งเห็นแล้วมื้อนั้นเพราะว่าตอนนั้นย่างกันไปเข้าห้องน้ำก็เลยเห็นพากันเฮ็ดสองคนต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บอยู่
เออเลิศ
ทำเอง
นี่แหละมันจึงอันนี้
ให้ทำเอง
บ่ได้ยาก
ทำเองเย็บเองแกะเอง
อืม จั่งบ่ได้ยาก
บางคนอันนี้ก็บ่ได้ยากยากอย่างเดียวคือหาแหลก
แม่นหาแลกแล้วบัดนี้เราสิเก็บก็เก็บไว้บ่ได้เนาะครูเอเนาะเขาก็ย้านเสียแม่นบ่ย้านมันหาย
เนี่ย
สิเก็บก็ต้องฝากบัดนี้บัดสิว่าเอ้าคือได้อยู่มื้อนั้นมื้อนี้คนก็ถามเดะบัดไปแลกคือบ่มี เอ้าคันเก็บไว้ก็ย้านมันเสียเขาเจ้าก็ไปฝากไปหยัง
อู้วันนี้เป็นวันที่ตำเป็นตำนานฉันนะเนี่ย
พูดแล้วพูดอะไรวะ
เออ ว่าตำนาน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เว้าให้ฟังแล้ว
งงเลย
จะเอาของจะเอาของไปเก็บใช่ไหม
ไม่นั่งกินข้าวมานั่งกินข้าวบนแคร่ผู้ชายโผล่มาจากไหนไม่รู้ มาจากไหน ผู้ชายเมาไงโผล่มาจากไหน
เมา
มันน่าจะโดนตีมา แล้วมันคงคิดมันคงคิดว่าพวกฉันแบบว่า ยังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะหยิบไม้พัวมาที่ฉันแต่ว่าไม่โดนฉันไงไม่โดน
โดนอีกอก
อ๋อ
โดนอีกอก
อืม
โดนขาอีกอก
อีกอกขาบวม
หมู่เจ้าคือบ่นำเอาโลด
ฉันหลบทันฉันเห็นไงฉันหลบทันเขาหลบ
นำ
อืม
คนนำน่ะคือไอ้อำนาจซึ่งไอ้อาคมไปนำ
เขาลุมตีมันอ่ะ
คลุมตี
อืม
แล้วมันวิ่งออกไปอ่ะมันไปโดนเขาตีอีกก็พวกที่มันตีเข้ามานั่นแหละ
เมาแล้วก็บ่มีสตินี่ล่ะเราผู้เราสติดีดีสิมาเก็บญ้อนคนอันนี้นี่
อะไรอ่ะ
ว่ากระเทยฟอดเสิร์ฟอยู่กระเทย
พี่น้องกำลังอั่น
ลุ่มเลียนเราเป็นน้ำกรดน่ะ
ไม่ใช่ไม่กระเทยแปลงสารไง
หยิบ กำลังไอ้กำลังอั่น
กระเทยแปลงสาร
แกะช่วยบักหล้าแล้วก็สิ
เออ
พากัน
กระเทยมันเดินมาเก็บของ
ลงเซเว่น
ไม่กระเทยบอกคุณหนูว่าไงรู้ไหมบอกว่า
ลงเซเว่นก็สิพากันอั่นพาบักหล้าไปฝากไว้
ยายว่ากำลังจะขึ้นรถบัสแล้วก็คราวนี้เอ
จันยศกำลังหยิบ อั่นกำลังอั่นแกะช่วย
เอเขาเจ้าของไปเก็บไอ้นั่นเมารถอยู่ไอ้เมานอนเมาอยู่ข้างประตูทางขึ้น ก็ตกใจคิดว่ายายอ้วนจะไปลวนลามมาสนะ
กระเทยรู้กระเทยแปลงสาร
กระเทยแปลงสารกันมาสั่นแต่เราก็แปลงแปลงไปเรื่อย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 
เจ๊ถึกตีมากระเทยแล่นรูปไปหาเบิดไปหารถบัส
กระเทยไปหมดวงอ่ะ ไปดุมตี
ขนาด
ดีเปียงมันยังมีชีวิตกลับคืนไปอยู่เนาะ
ขนาดขึ้นฟอนอยู่ได้น่ะกระเทยพักกันขึ้นฟอนอยู่ได้ตอนนั้นนะท่านในเบิร์ดฉากสั่ง
อืม
พูดได้ไปบอกนะอยู่ถึงเวทีหมดติ
เออไปออกอยู่ข้างหานกระเทยโล่งหานเล่นคุ้ม
จะมาลุมตีมัน
โพดโพไปล่ะ
อาคมมาจากไหนไม่รู้ บัว
กระโดดทีบกระโดด
บัว น็อกเลยเฮ้ยวันนี้ก็ก็จะได้กลับบ้านอีกแล้วนี่
แปด
เออใช่
จะไปมื้อนี้แม่นบ่ แล้วงานมื้อนี้
ไปมือนี้
เออ เดี๋ยวข้อยสิเอาเงินให้ไปเฮ็ดบุญนำแม่ครับ
แล้วแล้วงาน บอประมาณเที่ยงคืนแล้วก็จะไปเลย
เฮ็ดบุญหยัง
เลาสิไปเฮ็ดบุญ
ไปเฮ็ดบุญไอ้หนึ่งปีแม่เราเสีย
ครบหนึ่งปีที่แม่เสีย
ไว้เนาะ
ไวมาก
เร็วอีหลี คราวเดียว
ปีหนึ่งหรือว่าเร็วเฮงเลย
แรกแรกว่าเลาสิไปเฮ็ดสามร้อย สามร้อย สามร้อยวัน
แล้วจะล่วงไปหัวหินเลยไงทีเดียว
ลอยมือ
อุ้ยหนู แก้มเลือดฝาดด้วย โอ้โอ้โอ้
เยี่ยมเลยปะ
โอ้ยเช็คไม่หมด กิน กินมะเขือเทศใช่ไหมเนี่ยเราอะดูรู้เลย
กำลังแกะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเก็บไปเมี้ยนไว้ ใส่เข้าบัญชีไว้ ลงรถ ไอ้ ลงเซเว่น ผู้ใดมีแจ่วปลาแดกหาแจ่วมาจ้ำแหน่เปยัง
ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปเลยตี
เออ
ไปไว้เถอะ
ไปใส่
คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีค่ะ
เจ็บท้องติคือฟ้าวแท้
เออคือฝ่าวเถอะอาไปกูน้ำเหม็นบัดนี้
เออให้คิดคอนเทนต์ให้น้ำบอก
เก็บบ่เห็นบ่นี่
ฟ้าวแกะได้ช่วยข้าวเรา
บ่กูคิดว่าสิได้กินรถออกก่อนบัดนี้
เอาสาวลำดวนไปไสล่ะ
นั่น
จบของก็
เมี่ยง
อ้อ เมี้ยนของเก็บของ
ที่พักเข้า
เอาจะจะไปเปิดเอาเด้อฉันลอกไว้ให้
บอกไปก่อน
พี่น้องก็สิแกะ
มันสิลง สิลงคือฉันเลย
นี่ล่ะแกะช่วยบักหล้า เพราะว่าเก็บไว้บ่ได้เดะพี่น้อง คันเก็บไว้ก็ย้านมันเสียมันหายเนาะ
อยู่ใส่ละกระเป๋านั่นไปเอามาบ่
แกะเรียบร้อยแล้วก็ให้เอาไปฝาก
บ่ได้หยอดกระปุกออมสินเลยได้เงินหยอดกระปุกออมสินแล้ว
แกะช่วยกันให้มันได้แล้ว
อาบน้ำมาแล้วจะว่าปวดหัวขึ้นเลย
แม่บ่มีน้ำขายให้แน่บ่
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแกะเงินแกะ
อยากได้เงิน ซุมือคือมานะเนาะ
อันนี้มาลัยช่วยมานะให้แล้วก่อนสิได้ฟ้าวกินข้าวเดี๋ยวสิบ่ทันรถพี่น้องสิได้แล่นนำรถนะครับ
แม่มันสิได้กินข้าวกินไหน
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ